สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ห้องเรียนมหกรรมชีวิต ลิขิตบุญด้วยตัวเราเอง ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ ทุกคนในห้องนี้ถือว่ามีบุญกุศลนะ ถือว่าพวกเราถึงเวลาแล้วถึงกาลอันควรแล้วของชีวิต ที่จะได้รับสิ่งดีๆ ที่จะได้เสวยบุญกุศลเก่าที่เคยทำมาทุกภพทุกชาติ อนันตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้สักที ต่อให้วันนี้พวกคุณจะถูกหมอดูทักมาสิบหมอดู แล้วมีแปดหมอดูว่าชาตินี้จะเอาดีไม่ได้ต้องไปรอชาติหน้า หรือทั้งสิบหมอดูบอกว่าชาตินี้เอาดีไม่ได้ต้องไปเอาดีในชาติหน้า แต่วันนี้นะคะ ตัวเกดเองแหละจะเปลี่ยนดวงชะตาของทุกทุกคนให้ได้ดีในชาตินี้ค่ะ เราจะไปด้วยกันนะคะ ไม่มีสิ่งไหนในชีวิตของมนุษย์โลก ที่พัฒนาไม่ได้ ไม่มีสิ่งไหนในชีวิตของผู้ที่เป็นสัตว์ประเสริฐที่เรียกว่ามนุษย์ ที่จะเนรมิตให้ตนเองไปอย่างที่ใจคิดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ ผู้ค้นพบกฎแรงดึงดูดของจักรวาล หรือแม้แต่พระพุทธเจ้า ยังเคยตรัสไว้และนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็บอกไว้เป็นเสียงเดียวกัน ว่าชีวิตของมนุษย์จะเป็นอย่างที่เขาคิด โอ้ งั้นเรื่องดวงชะตาก็ไม่ใช่สิคะ ใช่ค่ะ ดวงชะตาเป็นแรงดึงดูดของกรรมเก่าที่เราเคยทำมา แล้วมีส่วนพัดให้เราไปเจอสถานการณ์นั้นเป็นแบบนั้น แต่วันนี้พวกเราจะได้รู้วิธีการที่จะนำตัวเองให้พัฒนากรรมที่เราเจอทำยังไงให้มันดีให้มันเห็นคาตาในชาตินี้ไม่ให้มันหลอมละลายรวมไปกับกรรมเก่าให้มันย่ำแย่ ในห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนที่เกดตั้งใจทำมาสุดชีวิต ปกติห้องเรียนที่ผ่านมาจะเป็นไลฟ์สดเราจะเรียนกันอยู่ในห้องนี้ หรืออาจจะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเกดแต่คอร์สนี้จะพาพวกเราไปในสถานที่จริงนอกสถานที่ ตามกาลอันควรตามหัวข้ออันควรเพื่อที่จะไปสัมผัสพลังงาน ไปสัมผัสโลกแห่งความเป็นจริงในเรื่องนั้นๆที่เกดกำลังจะเล่าสู่ให้พวกเราฟังหรือสอนพวกเรานั่นเองค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมา สิบหก ปี ตกผลึกอะไรเยอะแยะมากมายจากการอยู่ในวงการนี้นี่เป็นคอร์สเรียนที่ตั้งใจทำมานั่งพูดนั่งคุย นั่งเจรจากับพวกเราเสมือนนั่งคุยกันตัวต่อตัว จิตต่อจิต สื่อวิญญาณต่อวิญญาณให้กับพวกเรา พวกเราจะได้ทั้งการเปลี่ยนพลังงานในร่างกาย เปลี่ยนดวงชะตา เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจริต เปลี่ยนสันดาน ไปจนถึงดวงชะตามันจะเปลี่ยนตามมา และพวกเรายังได้อาวุธกระจกวิเศษไฟฉายนำทาง สปอตไลท์นำทาง นั่นคือศาสตร์แห่งไพ่เลอนามอง จะเป็นไปตามพลังจิตของเราปัจจุบันไม่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานดวงชะตา พัฒนาจิตได้แค่ไหน ไพ่อยู่กับเราตอบโจทย์เราได้เท่านั้น นี่คืออุปกรณ์ชั้นนำที่จะอยู่กับเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ ใครรู้ศาสตร์ไพ่นี้จะเปรียบเสมือนมีกระจกวิเศษถามได้ตลอดทุกเรื่องทุกราวในชีวิต ไม่ให้ตัวพวกเราตกหลุมดำก้าวพลาดเหยียบหนามแต่ถ้าไพ่บอกมาแล้ว พลังงานบอกมาแล้ว เรายังไปก็เรื่องของเรานะคะ ตกก็ตกไป ก็ให้จำเองนะคะ ส่วนก่อนที่จะไปเรียนไพ่ เราต้องมีการวิธีการที่จะเรียนจิตก่อน ขั้นตอนที่เรียนจิตคือเป็นขั้นตอนเรื่องเดียวกันกับการที่เราจะเปลี่ยนพลังงานในตัวเรา เปลี่ยนดวงชะตานั่นเอง เกดจะไกด์ไลน์ให้ก่อนนะคะว่าเรื่องที่เกดจะสอนเป็นมหกรรมเลยในครั้งนี้ของชีวิตเกดและพาทุกคนไปเรียนต่างสถานที่นอกสถานที่ด้วยตามหัวข้ออันควรด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้จะเรียนกันนะคะะฟังดูนะ ทั้งหมดจะมี ยี่สิบหก คลิป แต่จะไม่เรียงตามหัวข้อ จะไม่พูดชื่อข้อหนึ่งข้อสองนะ เดี๋ยวมันจะช้านะคะ จะเรียงไปเลยว่าเราเรียนอะไรบ้างนะ เรียนเรื่องสาเหตุที่ใช้กรรมไม่หมดไม่สิ้นสักที และวิธีการเคลียร์กรรม เคลียร์ยังไง เคลียร์ใจยังไง เคลียร์กรรมยังไง ความจริงของบุญคืออะไร บุญส่งเมื่อไหร่ได้ วิธีการดึงบุญง่ายแค่ช่วงลัดนิ้วมือเอง แก้กรรมสุขภาพ เสริมดวงเรื่องสุขภาพ วิธีการแก้ดวงเสริมดวงการเงิน วิธีกรรมแก้ดวงการงานเสริมดวงการงาน วิธีกรรมแก้ดวงความรัก เสริมดวงความรัก วิธีการทำตนให้เป็นคนมีโชคมีลาภอยู่เสมอ องค์เทพคืออะไร การบูชาแบบไหนเหมาะกับตัวเองที่สุดในช่วงใดพิจารณาจากสิ่งใดในตัวเอง วิธีการขอพรมูระดับการสั่นสะเทือนเห็นผลได้ภายใน สามวันเจ็ดวันทำยังไง พ่อแม่ผู้มีชีวิตที่ล่วงลับไปแล้วส่งพลังงานถึงเราหรือไม่แบบใด แก้ดวงที่ถูกทักดวงตกทำยังไง คำสาบานที่ทำให้ตกต่ำแก้ยังไง วิธีการทิ้งอดีตเพื่อกำหนดชะตากรรมใหม่ด้วยตัวเราทำยังไง และเมื่อมาถึงคลิปนี้ คุณจะได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานในร่างกายแล้ว โดยมันจะแสดงผลแบบไหนมาบ้าง ให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนแล้ว มีวิธีการวัดผลด้วยนะ และรู้จักกับไพ่เลอนอมองเพื่อนคู่ชีวิตของเรา และหลังจากนั้นจะเป็นบทเรียนวิธีการสอนแบบสนุกสนานเกี่ยวกับไพ่เลอนอมอง เรียนจบสามารถนำไปใช้กับตนเอง และนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ นำไปประกอบวิชาชีพได้ เพราะมั่นใจว่าตั้งแต่บทเรียนที่หนึ่งมาจนถึงบทเรียนสุดท้ายทำให้จิตวิญญาณของพวกเราทุกคน มีศักยภาพที่เต็มเปี่ยม พร้อมแล้ว รู้จริงแล้วที่จะออกไปช่วยเหลือผู้คน หรือที่จะไปทำนายให้ตัวเองแล้ว จะไม่ทำนายแบบผิดผิดงูงูปลาปลา จะไม่ได้รู้สิ่งที่ผิดและหาว่าเป็นสิ่งที่ถูกบนโลกนี้ เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องรู้กฎสัจธรรมของชีวิต เราจึงต้องรู้เรื่องของพลังงาน การได้มาของสิ่งไหน ได้มาแบบไหน คนจะแก้กรรม แก้ด้วยอะไรถึงจะแก้ได้ คนจะพัฒนาดวง พัฒนาแบบไหน เริ่มจากอะไร มันต้องรู้หมดทุกขั้นทุกตอนนะคะ ห้องเรียนนี้ สนามห้องเรียนนี้ เป็นสนามแม่เหล็กพลังงานขนาดใหญ่ ที่จะนำพาและก็เปลี่ยนแปลงทุกคนไปพร้อมๆกัน คนที่เคยเรียนคอร์สเรียนกับเกตมาแล้ว ก็อย่าพลาดคอร์สนี้นะคะ เพราะพวกเราจะได้เติมเต็มอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่เคยสอนก่อนที่ผ่านมา ที่สอนที่ผ่านมาไม่ใช่ ทำไมไม่เอาไปสอนล่ะ ไม่ใช่กักไว้เลยนะคะ คำสั่งจากจักรวาลมาเมื่อไหร่สอนเมื่อนั้นค่ะ คำสั่งในห้องเรียนนี้ การจูนสติปัญญากับคลื่นพลังงาน มันก็มาของใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ จากการตกผลึกความรู้และการกระทำที่ผ่านมา การทดลองทำว่ามีจริงไหมที่ผ่านมา จริงแท้แน่นอนทำแล้วได้ผลกับตนเอง และให้คนอื่นทำได้ได้ผลได้ผลซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือของจริงเรื่องจริง นั่นคือสัจธรรม จึงได้นำมาสอนในห้องนี้ค่ะ แค่ทฤษฎีไม่สอนค่ะ ทำมาแล้วคนอื่นทำตามเราแล้ว แล้วมันสำเร็จจริง มีคนทำจริงสำเร็จจริงทำตามเราได้ แล้วสำเร็จนี่ถึงได้เอามาตกผลึกและสอนในห้องนี้เพิ่มเติมอีกค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้ว ตั้งใจเรียนนะคะ เราจะไปด้วยกันในทุกภาคสนามในนอกสถานที่ ด้วยความตื่นตาตื่นใจจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ เปรียบเสมือน เกตอยู่กับพวกเราพาพวกเราไป ตัวต่อตัวใจต่อใจ จิตวิญญาณต่อจิตวิญญาณค่ะ ไปด้วยกันค่ะสำเร็จด้วยกันค่ะ เห็นแสงสว่างข้างหน้าด้วยกันนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ